สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนทุกคนนะคะ วันนี้มีข้อมูลข่าวสารเรื่องโครงการประกันรายได้สำหรับใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินจากทางธนาคารธกสไม่ว่าจะเป็นข้าวสองชนิดหรือว่าค้างจ่ายนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้กันค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องก็คือนายกสมาคมวิทยาวัชพืชแห่งประเทศไทยนะคะ ได้ออกมาเปิดโปงบริษัทข้ามชาติ มีการลักไก่ ขายยาเถื่อนยี่ห้อ เอ็ม สี่สิบ ดับเบิลยู จี นะคะ ในนาข้าวหวังกำจัดวัชพืชดื้อยาในนาข้าว หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ ตามที่พาดหัวข่าวเลยค่ะคุณผู้ชม แจ้งเตือนเกษตรกรชาวนาฟังด่วนยาเถื่อนกำจัดวัชพืชในนาข้าว ชาวนาต้องรู้เรื่องนี้นะคะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว วันพรุ่งนี้ค่ะ ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาถึงงวด ยี่สิบเก้า แล้ว ส่วนการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไม่ว่าจะเป็นการค้างจ่ายหรือว่าธกสยังคงแจ้งยังไม่โอนเงิน และก็เกษตรกรที่แจ้งปลูกข้าวสองชนิดยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน ในส่วนของธกสนะคะ แจ้งเกษตรกรในเรื่องของรอติดตามการจ่ายเงินจากทางรัฐบาลกันอีกครั้ง เดี๋ยวความคืบหน้าชัดเจนอย่างไรนะคะ จะติดตามข้อมูลข่าวสารให้กับคุณผู้ชมได้ทราบ ใครที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะคะ จะได้ติดติดตามข้อมูลข่าวสารในพื้นที่ แล้วก็จะได้ทราบด้วยว่าในจังหวัดอะไรแต่ละพื้นที่อะไรยังคงไม่ได้รับการโอนเงินบ้างค่ะ และอีกเรื่องนึงน่าสนใจนะคะ วันนี้ขออัปเดตข้อมูลข่าวสารจากทางฐานเศรษฐกิจเลย วันนี้นะคะฐานเศรษฐกิจได้เปิดโปงยาเถื่อน ใช้ในนาข้าวโดยนายกสมาคมวิทยาวัชพืชแห่งประเทศไทยนะคะ ได้ออกมาเปิดโปงในเรื่องของบริษัทข้ามชาติมีการลักไก่ขายยาเถื่อนยี่ห้อ เอ็ม สี่สิบ นะคะ จึงมีการแจ้งเตือนเกษตรกร อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะคุณผู้ชม ดร.จันยามณีโชติ นายกสมาคมวิทยาวัชพืชแห่งประเทศไทยเนี่ย เปิดเผยว่ามีเกษตรกรชาวนาจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ได้มาปรึกษาเรื่องเชื้อโรคดื้อยาในนาข้าวจะทำอย่างไร ประกอบกับปัจจุบันเนี่ยชาวนากำลังประสบปัญหาเรื่องวัชพืชยาในนาข้าว เช่นหญ้าข้าวนก หรือว่าหญ้าดอกข้าวแล้วก็หญ้าหนวดปลาดุกนะคะ และปัญหาวัชพืชตอนนี้ได้มีการขยายวงกว้างมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นภาคกลาง ภาคอีสานตอนล่าง ภาคเหนือตอนล่าง แล้วก็ภาคอีสานตอนบนด้วยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็การแก้ปัญหาที่ถูกต้องคือชาวนาไม่ควรใช้สารกลุ่มเดิมๆต่อเนื่องกันนาน สาม ฤดูการผลิตค่ะ ซึ่งในส่วนของเกษตรกรที่เข้ามาปรึกษานะคะ เกษตรกรได้มีการส่งผลิตภัณฑ์มาให้ดูเขียนว่าสารกำจัดวัชพืช เอ็ม สี่สิบ ดับเบิลยู จี นะคะ เป็นของบริษัท เอฟ เอ็ม ซี เอ จี ประเทศไทยจำกัด บริษัทแม่อยู่ที่สหรัฐอเมริกา แล้วก็บอกคุณสมบัติสามารถกำจัดหญ้าร้าย หญ้าดื้อยานะคะ ในนาข้าวได้ดี ทั้งที่ยังไม่มีการ จดทะเบียนในนาข้าวเลย แต่ว่าข้างหลังมีทะเบียนปาล์มน้ำมันกับมันสำปะหลัง ซึ่งก็บอกเกษตรกรไปว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีทะเบียนผิดกฎหมายเนี่ย เกษตรกรก็บอกไม่ทราบ เลยแนะนำให้เกษตรกรใช้สารประเภทนี้นะคะ ต้องใช้ให้ถูกต้องกับวัชพืช และที่สำคัญต้องใช้ได้แล้วก็ได้รับการรับรองจากกรมวิชาการเกษตรด้วยค่ะ นี่ก็ก็เลยออกมาแจ้งเตือนเกษตรกรนะคะ ในเรื่องนี้แล้วก็ให้ตรวจสอบให้ดีในส่วนของการใช้สารเคมีในนาข้าวด้วยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าการส่งออกข้าวนะคะ อาจจะส่งผลกระทบในระบบการตรวจสอบย้อนกลับมา แล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของปลายทางที่เป็นลูกค้าต่างประเทศในการส่งออกข้าวไปตรวจ แล้วก็เจอสารตัวนี้ตกค้าง เกรงว่าจะป่วนทั่วประเทศก็เป็นไปได้ แล้วก็เป็นชื่อเสียงของประเทศด้วยที่สำคัญขายข้าวออนไลน์ด้วยนะคะ โดยเฉพาะเป็นบริษัทข้ามชาติด้วยก็จะทำให้ ให้พี่น้องเกษตรกรนะทำร้ายพี่น้องเกษตรกรด้วยนะคะ เรื่องนี้ต้องระวังด้วยซ้ำเพราะว่าเป็นชื่อเสียงของบริษัท เรื่องนี้ผิดกฎหมายชัดเจนค่ะ ในเรื่องของยี่ห้อนี้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็ในฐานะสมาคมก็อยากให้เกษตรกรเนี่ยใช้สารเคมีอย่างถูกต้องแล้วก็ปลอดภัย ยาตัวนี้เกษตรกรใช้ก็จัดว่าเป็นยาเถื่อนที่สำคัญยาประเภทนี้นะคะ มีหลายยี่ห้อที่ขึ้นทะเบียนแล้วอย่างถูกต้อง แนะนำให้ใช้ยาที่ขึ้นทะเบียนแล้วจะปลอดภัยที่สุดก็เลยนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาแจ้งเตือนพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนค่ะเอาละค่ะ เรื่องราวดีๆนำมาฝากในวันนี้หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ